ครับผมนายแพทย์เสมชัยเพาะบุญนะครับเป็นอายุรแพทย์ หัวใจประจำ อยู่ที่ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลวิภาวดี การทำ EST เนี่ยก็เป็นการตรวจสมรรถภาพหัวใจนะครับ ในขณะออกกำลังโดยการที่เราจะให้คนไข้เนี่ยเดินบนลู่วิ่งสายพานนะครับ แล้วเราก็จะมีการ ไปประเมินดูกล้ามเนื้อหัวใจของผู้ป่วย ที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อการออกกำลังกายนั้น อาจจะดูได้จากการบันทึกกราฟไฟฟ้าหัวใจ หรือเป็นการดูจาก ภาพ คลื่นเสียงสะท้อนของกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงหรือที่เราเรียกว่าทำเอ็กโคหรือทำอัลตราซาวด์หัวใจ แต่ที่แพร่หลายที่เราทำกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือการบันทึกจากดูจากการเปลี่ยนแปลงของกราฟไฟฟ้าหัวใจ หรือเราเรียกกันติดปากกันว่า EST หรือ Exercise Stress Test
คนกลุ่มไหนที่ควรมาตรวจ Exercise stress test คะอาจารย์
ครับโดยทั่วๆไป Exercise Stress Test เนี่ย เราก็จะประโยชน์ของมันเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณสัก 3-4 หัวข้อหลักๆแต่ที่เรามุ่งเน้นเป็นหลักส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือการตรวจคัดกรอง หา คนที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ย ก็ได้แก่คนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เช่นคนที่มีปัจจัยเสี่ยง ดังต่อไปนี้เช่นคนที่สูบบุหรี่จัดคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงคนที่มีภาวะไขมันสูงคนที่เป็นเบาหวาน คนที่มี ประวัติครอบครัว ที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจหรือการเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควร นอกจากนี้เนี่ยในคนกลุ่มที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยก็มีอุบัติการณ์ของโรคหลอดเลือดหัวใจสูงเพิ่มขึ้นร่วมด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเนี่ยก็ยัง มีประโยชน์ในคนที่ มีอาการที่สงสัยว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเช่นคนที่มีภาวะเจ็บแน่นหน้าอก หรือมีเหนื่อยผิดปกติในขณะออกกำลังกาย ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็สมควรที่ได้รับการมาตรวจเพื่อวินิจฉัยแยกโรคให้ชัดเจนว่าการเจ็บแน่นหน้าอกอันนั้นหรือภาวะเหนื่อยอันนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากภาวะของโรคหัวใจ นอกจากนี้เนี่ยการเดินสายพาน และการบันทึกกราฟไฟฟ้าหัวใจเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์ในกลุ่มคนที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติบางชนิดนะครับ อย่างเช่นบางคนคนไข้มาด้วยเรื่อง หัวใจเต้นช้า เราจะมาลองเดินสายพานดูว่าเวลาออกกำลังกายแล้วหัวใจเขาเต้นขึ้นเร็วไหม หรือบางคนที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หลังจากออกกำลังกายหรือขณะออกกำลังกาย เราก็จะสามารถมาดูได้เช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างหรือการขณะพักออกกำลังกาย มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติหรือไม่ และที่สำคัญในปัจจุบันนี้ที่เราจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ได้แก่คนที่ คิดหรือเริ่มที่ไปออกกำลังกายโดยเฉพาะ ในกลุ่มคนวัยกลางคนนะครับ นั่งทำงานไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่วันดีคืนดีนึกอยากจะออกกำลังกายขึ้นมา อยากจะไปวิ่ง อยากจะไปขี่จักรยาน หรืออยากจะไปทำอะไรที่มัน หักโหมเพิ่มขึ้นเนี่ย ในกลุ่มนี้เราจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆ ว่าบางทีไปออกกำลังกายแล้วจะเกิด อะไรขึ้น เกิดอุบัติการณ์เกิดอะไรต่างๆนานาของโรคหัวใจในขณะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเราอยากจะแนะนำว่าก่อนที่จะไปออกกำลังกายหักโหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเดินสายพานก่อนเนี่ยเราจะช่วยประเมินได้ว่าเขามีความเสี่ยงไหม หรือเขา ควรออกกำลังกายอยู่ระดับไหนเป็นการเริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน คือการทำ EST ให้คนไข้มาเดินบนสายพานเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ เป็นการทดสอบที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ต้องเป็นคนไข้ที่ มีการเตรียมการ ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่ามันปลอดภัยในระดับไหนเนี่ยเราพบว่ามันมีอุบัติการณ์ของการเกิดอันตรายเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมากอยู่ที่ประมาณ1ต่อ 2,500 รายนะครับ นอกนั้นเรายังไม่รวมถึงภาวะ ที่คนไข้อาจจะต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่ง เพราะอาจจะมีการล้มหรือการลื่นสะดุดหรืออะไรของการเดินบนสายพานได้เช่นกันนั้น ซึ่งอันนั้นก็มันเรามีระบบของการป้องกันอยู่แล้วนะครับ ก็การทำ EST นี่คือการให้คนมาเดินบนสายพานและการบันทึกกราฟไฟฟ้าหัวใจในขณะออกกำลังกาย เพราะนั้นอันดับแรกเลยคือ 1 คนนั้นต้องเดินบนสายพานได้นะครับ เพราะนั้นคนที่มีปัญหาของการเดินนะครับ มีปัญหาเรื่องข้อต่างๆ ไม่สามารถเดินได้ คนที่มีภาวะ โรคหลอดเลือดส่วนปลาย ซึ่งไม่สามารถเดินได้จนครบเนี่ย ในกลุ่มคนพวกนี้เราอาจจะไม่แนะนำอาจจะให้ไปทำอย่างอื่นนะครับ เช่นไปใช้ยากระตุ้นหรืออะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นระดับหนึ่งเนี่ยคือต้องสามารถเดินบนสายพานได้ ทีนี้ นอกจากการเดินบนสายพานได้แล้วเนี่ยเราการทำ EST เนี่ยเราจะดูเรื่องของกราฟหัวใจเป็นหลัก เพราะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ย ควรจะต้องมีกราฟหัวใจที่มีความปกติพอสมควรในขณะพักนะครับถ้าเกิดมีภาวะของ กราฟไฟฟ้าหัวใจผิดปกติตั้งแต่เริ่มต้นแล้วบางกรณีเนี่ย เราอาจจะไม่แนะนำให้มาทำเดินสายพานโดยการบันทึกกราฟไฟฟ้าหัวใจ เราอาจจะให้ไปทำเป็นการกระตุ้นและไปวัดกล้ามเนื้อไฟฟ้ากล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงจากการทำเอ็กโคหรืออะไรแบบนั้นไปมากกว่า คือความผิดปกติของการเดินสายพานเนี่ยเราอาจจะประเมินได้จากการเปลี่ยนแปลงของกราฟไฟฟ้าหัวใจนะครับ การเปลี่ยนแปลงขึ้นลงของ การเต้นของหัวใจจังหวะการเต้นของหัวใจนะครับระยะเวลาที่ผู้ป่วยสามารถเดินได้นะครับ แล้วก็อาการที่เกิดขึ้นในขณะออกกำลังนะครับเพราะนั้นเราจะต้องประเมินหลายๆอย่างร่วมกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีภาวะผิดปกติ เราก็ต้องแบ่งคนไข้ออกไปว่ามีความผิดปกติแบบรุนแรงร้ายแรงนะครับซึ่งบางที อย่างเช่นคนที่เดินไม่ถึง5นาทีแล้วผิดปกติร่วมมีอาการร่วมด้วยเนี่ยคนกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าคนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับเราจะแนะนำให้คนไข้คนนี้ไปฉีดสี ตรวจหลอดเลือดหัวใจ อย่างยิ่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดในกลุ่มคนที่ มีความผิดปกติแต่เกิดขึ้น เมื่อเดินออกกำลังกายไปมากแล้วนะครับไม่มีอาการมีภาวะความเสี่ยงน้อยเนี่ยในคนกลุ่มนี้เนี่ย เราอาจจะต้องไปประเมินปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเขาก่อนนะครับหรืออาจจะ ลองไปดู การรักษาวิธีอื่นการรักษาปัจจัยเสี่ยง แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการทดสอบที่ มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเช่นการไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เราอาจจะมาใช้ประกอบร่วมกันได้นะครับอาจจะแนะนำในคนกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อยแบบนี้ได้ครับ ครับคือ ก็อย่างโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับการเดินสายพานและการตรวจบันทึกกราฟไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะแนะนำนะครับให้คนที่มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงหรือกังวลหรือกลัวว่าจะมีโอกาสเกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะครับเช่นคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นมีเบาหวานความดันไขมันสูบบุหรี่มีประวัติในครอบครัวนะครับหรือเป็นโรคไต ในคนไขมันสูงอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เขาอาจจะลองมาเดินสายพานตรวจทดสอบดูนะครับ นอกจากนี้เนี่ยที่เราเน้นมากๆก็คือคนที่มีอาการนะครับ มีอาการเช่นมีภาวะเจ็บแน่นหน้าอกหรือเหนื่อยผิดปกติในขณะออกกำลังนะครับ พวกนี้อาจจะต้องมาวินิจฉัยแยกโรคว่ามีโอกาสที่จะมีภาวะของภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่านะครับ ทีนี้ แล้วปัจจุบันนี้เราก็จะเจอในคนที่ วัยกลางคนนะครับทำงาน อยากจะเริ่มไปออกกำลังกาย คนกลุ่มนี้เนี่ย เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะมีความเสี่ยงหรือเปล่า บางที อาจจะไปเกิดเรื่องหรืออะไรได้เนี่ยถ้าเขามาเดินสายพานเนี่ยเราก็จะสามารถบอกสมรรถภาพเบื้องต้นให้เขาได้ และสามารถวางแผนของการออกกำลังกายให้เขาได้เช่นกัน นะครับ